ค่ะกราบสวัสดี FC ช่องสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ และถ้าใครนะคะอยากจะมีสูตรเป็นของตัวเองเล่ม2ออกแล้วนะคะ ทุกคนเล่ม2ออกแล้วนะ เรากดเข้าไปดูใต้คอมเมนต์ด้านล่าง ไว้เลยนะคะแอดบีจะปักลิงก์เอาไว้ให้นะ และถ้าใคร คำนวณไม่เป็นก็ให้สั่งซื้อสินค้าแอดบี1ชิ้นนะคะ จะได้เข้าห้อง VIP ฟรีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลาวสตาร์ VIP ของวันที่ 12 กันก่อนเลยนะคะ เราจะให้ทุกคน วิ่ง นะวิ่ง ให้วิ่ง 1 นะคะ ตัวนี้นะคะ สายลูดให้ลูด4นะคะ วินตามนี้เลยลาก 3 ตัว ชุดลากคือ 2 4 นะ ถ้าชุดลากแบบ 2 4 ยังไงก็คือ 2 4 3 2 4 5 2 4 6 นี่เขาเรียกว่าลาก 3 ตัวเด้อ ชุดเจาะให้เป็น 4 2 1 5 วัดใจกันไปเลยเด้อจ้ะ เลข 3 ตัวก็ตามนี้นะคะ ตามนี้เลย ต่อมาดาวโจนส์ VIP บวกดาวโจนส์สตาร์นะ ชุดเดียวกันนะคะ เพราะเลขมันต้องออกมาเหมือนกันแน่นอนนะคะ ไม่บนก็ล่างนะของวันที่ 13 นะคะ ให้รูด 3 วิ่ง 9 เด้อ ชุดวินนะจับมัดกันให้หมดนะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ลาก 3 4 3 ตัวไปเลยนะคะ จะได้เด่น 3 ตัวแตกนะคะ ตัวนี้ ชุดเจาะให้เป็น 2 ตัววัดใจไปเลย 9 4 3 6 นะคะ ตัวนี้นะ เลข 3 ตัวให้เป็น 9 5 6 3 4 6 นะคะ ตัวนี้นะ 3 6 4 3 4 6 เด้อ ต่อมาดาวโจนส์วันที่ 13 ให้รูด 9 วิ่ง 6 นะ วินตามนี้นะ แต่ว่าให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดนะคะ ตัวนี้นะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ตัวลาก 6 2 ลากไปเลยนะ จะได้ 3 ตัวแตกเด้อค่ะ ชุดเจาะ 2 ตัวให้เป็น 9 7 6 4 นะ ตัวนี้นะ เลข 3 ตัวเจาะแม่นมากคือตัวนี้นะคะ ลากไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ รวยแน่นอน 100% นะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าใคร คิดสูตรคำนวณหวยเองไม่เป็นนะ ไม่ต้องไปเข้าห้อง VIP แพงๆนะ หรือ จะไปเรียนสูตรแพงๆมาหาเรานี่นะคะ เดี๋ยวแอดบีจะมีหนังสือให้หนึ่งหนังสือนะ คือเล่ม2สูตรนี้ดีมากแม่นมากและเป็นสูตรประจำตัวของแอดบีด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากดูหุ้นทั้งวันก็ให้สั่งซื้อสินค้านะ1ชิ้นอะไรก็ได้นะได้เข้าห้อง VIP ฟรีเลยค่ะนะ งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อมีใครสนใจเข้าห้อง VIP เด้อค่ะ สวัสดีจ้า